ไปติดตามไฮไลท์การแข่งขัน Football Thailand Championship สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในรอบชิงชนะเลิศเป็นการแข่งขันระหว่างทีมโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครในชุดการแข่งขันเสื้อสีเขียว พบกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีในชุดการแข่งขันเสื้อสีแดงไปดูเลยครับในช่วงเวลาแรกเป็นโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครได้เปิดเกมลุกเข้าใส่ก่อนเลยนะครับทำเกมได้ดีกว่า และเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีได้ประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับตั้งแต่นาทีที่สามเป็นพิชยวุฒิชัยหมายเลขสิบนะครับยิงด้วยเท้าขวาผ่านสุทธิพัฒน์เหลือบุญนุ่ม โอ้โหต้องบอกเลยครับว่าพยายามเซฟแล้วนะครับบอลค่อยๆเข้าประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีได้ประตูขึ้นนำแล้วครับแต่ในนาทีที่แปดไม่รอนานนะครับเป็นปฏิภาณลีพันธ์นะครับใช้ความแข็งแกร่งนะครับเบียดบัง พิชยพลจิตเจริญวิทย์นะครับหลุดเข้าไปยิงด้วยซ้ายอย่างสวยงามนะครับต้องบอกเลยครับว่าลูกนี้ใช้ความแข็งแกร่งจริงๆครับลูกนี้ยิงด้วยซ้ายบอลเข้าเสาสอง และในครึ่งเวลาหลังนะครับอัสสัมชัญธนบุรีพลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำครับจากอนิพัฒน์ยโสภานะครับโอ้โหยิงด้วยซ้ายหลุดออกนอกกรอบไป ในนาทีที่ ยี่สิบสอง ทักษิณคุณวุฒิบวรล็อกด้วยขวายิงบอลพุ่งชนคานอย่างจังพลาดโอกาสได้ประตูขึ้นนำนะครับลูกนี้ ก่อนจะหมดเวลาการแข่งขันโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครมีโอกาสอีกครั้ง จากธรานุกิจหลุดไปยิงแต่ติดเซฟธนากรเยาวรัตน์หมดเวลาการแข่งขันเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวลลูกที่จุดโทษ คนแรกของโรงเรียนอัสสัมชัญครับรังสีมันนะครับวิ่งมายิงเป็นสุทธิพัฒน์นะครับพุ่งเซฟไว้ได้ครับชิงความได้เปรียบก่อนเอาเลยครับ คนแรกของโรงเรียนกีฬากรุงเทพปกรณ์สุทธิประภายิงด้วยขวาเรียบร้อย คนที่สองของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพิชยวุฒิชัย ยิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับตรงกลางประตูเลยนะครับ คนที่สองของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครธรานุกิจวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับเสียบมุมอย่างสวยงาม คนที่สามของอัสสัมชัญธนบุรีนะครับชัยเลิกภูนารี ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ หมดสิทธิ์เซฟจริงๆครับ คนสุดท้ายของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครพิชยุทธเกตงามวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับทำให้โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครเอาชนะการดวลจุดโทษโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีคว้าแชมป์รุ่น สิบสอง ปีการแข่งขัน Football Thailand Championship สองพันยี่สิบสอง คว้าถ้วยรางวัลเกียรติยศจากดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมเงินรางวัล สองหมื่น บาทพร้อมได้สิทธิ์ไปลุยแชมป์ชนแชมป์ในรอบสุดท้าย
แชมป์ชนแชมป์ ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิ